สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราช่อง LOMO วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Final Girl วีทะลุจอแคมป์สยองภาพยนตร์ปี สองพันสิบห้า จะเป็นยังไงเมื่อ the gang พากันไปดูหนังในโรงภาพยนตร์ จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์สุดแปลกประหลาดขึ้นมา เมื่อพวกเขาทั้งกลุ่มเข้าไปติดอยู่ในหนังสยองขวัญและต้องหาทางเอาชีวิตรอดออกมาจากหนังเรื่องนี้ให้ได้ เปิดเรื่องขึ้นมาพบกับแม็ก เธอกำลังนั่งรอแม่อยู่ในรถ ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยก็เป็นนักแสดงหนังสยองขวัญที่มีชื่อว่าแคมป์นองเลือดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ตัวแม่เนี่ยก็กำลังตระเวนหางานแสดงภาพยนตร์อยู่ เมื่อแม่กลับมาที่รถแม็กก็ได้บอกกับแม่ตัวเองว่าแม่ไม่ต้องกังวลหรอก แม่หางานที่ดีกว่านี้ได้อยู่แล้ว แม็กเป็นคนที่รักแม่มากๆ และเธอก็ไม่มีพ่อ ทั้งคู่อยู่ด้วยกันสองคนมาตลอด ทั้งคู่กำลังจะพากันไปกินมื้อค่ำที่ร้านโปรดแห่งหนึ่ง แม็กเนี่ยเธอก็บ่นๆกับแม่เรื่องค่าบิลที่ต้องหาเงินมาจ่ายเยอะแยะมากมาย แม่ของเธอเนี่ยก็เลยหยิบบิลนั้นโยนทิ้งลงจากรถและบอกกับแม็กว่าไม่ต้องไปสนใจมัน จากนั้นแม่ของแม็กก็ได้เปิดเพลงโปรดของพวกเธอ ทั้งคู่สนุกสนานด้วยกัน ก่อนที่แม็กจะทำน้ำหกใส่กับอะไรบางอย่างทำให้แม่ของเธอไม่ได้มองรถที่ขับสวนเลนมาบนถนน รถของทั้งคู่ก็เกิดเสียหลักชนกับรถอีกคัน แล้วก็พลิกคว่ำในทันทีทำให้แม่ของแม็กเสียชีวิตในทันที จากนั้นเวลาก็ผ่านไปสามปีแม็กยังจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้อย่างฝังใจ และวันนี้มันก็คือวันครบรอบที่แม่ของเธอเสียชีวิตไปเช่นกัน แม็กย้ายมาอาศัยอยู่กับป้าที่บ้าน และเธอก็มีเพื่อนสนิทที่ชื่อว่าเกอร์ตี้ ในวันนั้นเกอร์ตี้ก็ได้มารับแม็กที่บ้านเพื่อไปติวหนังสือวิชาวรรณกรรมที่แม็กสอบตกทำให้ได้พบกับหนุ่มที่แอบชอบแม็กเขามีชื่อว่าคริส คริสเนี่ยเป็นคนที่จะมาติวหนังสือให้กับแม็กนั่นเองครับ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังติวหนังสือกันอยู่ พี่ชายของเกอร์ตี้ที่มีชื่อว่าดันเคนก็ได้เข้ามาชวนแม็กให้ไปดูหนังแคมป์นองเลือดที่มีแม่ของแม็กเคยแสดงด้วยกัน เพราะว่าเขาอยากให้แม็กไปโชว์ตัวที่โรงภาพยนตร์หน่อย เพราะเธอเป็นลูกสาวของนักแสดงในหนังเรื่องนี้ แต่แม็กก็ได้ปฏิเสธกลับไป ดันเคนก็เลยบอกว่าเขาจะอาสาทำการบ้านวิชาวรรณกรรมให้ทั้งหมดเลยของปีนี้ แม็กก็อยากสอบผ่านวิชานี้ไปให้ได้ก็เลยต้องตอบตกลง ภาพตัดมาที่วันฉายภาพยนตร์แม็กและเกอร์ตี้ทั้งคู่ก็พากันมา ในระหว่างนั้นเองเกอร์ตี้ก็ได้แซวแม็กเกี่ยวกับเรื่องของคริส ไม่นานนักคริสก็โผล่มาได้จังหวะพอดี เกอร์ตี้ก็ปล่อยให้ทั้งคู่จีบกันไป เธอก็ได้เดินไปซื้อป๊อปคอร์น ในระหว่างที่พวกเขากำลังจะเข้าไปดูหนัง ก็มีผู้หญิงที่เป็นเพื่อนเก่าของแม็กที่มีชื่อว่าวิกกี้โผล่เข้ามาแสดงตัวเป็นเจ้าของของคริส จากนั้นพวกเขาก็ได้เข้าไปดูภาพยนตร์ด้วยกันทั้งหมด หนังก็ได้ฉายไปเรื่อยๆ โดยมีแม่ของแม็กเป็นนักแสดง เธอเป็นนักแสดงสาวบริสุทธิ์ที่กำลังจะไปแคมปิ้งกับพวกเพื่อนๆของเธอ ในระหว่างนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งกำลังสูบบุหรี่อยู่ และก็มีชายขี้เมาอีกสองคนทำขวดเหล้าตกกับพื้นทำให้เหล้าหกไหลไปโดนกับสะเก็ดไฟของบุหรี่ จากนั้นมันก็ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาในทันที ไฟก็ลามไปทั่วโรงหนัง แม็กที่กำลังจะเดินออกไปจากโรงหนังก็ไม่สามารถเดินออกไปได้ ทางออกถูกปิดไว้หมดแล้ว เธอเลยต้องวิ่งกลับไปหาเพื่อนๆของเธอ แม็กวิ่งชนชายคนหนึ่งเขาทำมีดอิโต้ตกกับพื้น แม็กก็เลยหยิบมันขึ้นมา แล้วก็วิ่งไปที่จอฉายภาพยนตร์ แม็กก็ได้ทำการฟันเข้าไปที่จอฉายในทันที แม็กและพวกเพื่อนๆก็พากันวิ่งเข้าไปในจอ พวกเขาฟื้นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในป่าที่ไหนสักแห่งบนโลกนี้ พวกเขาเนี่ยก็คิดว่าพวกเขาตายกันหมดแล้ว แล้วก็มาอยู่บนที่สวรรค์กัน ไม่นานนักก็มีรถแวนคันหนึ่งขับผ่านมาทางที่พวกของแม็กอยู่ เพื่อที่จะถามว่าทางแคมป์มันไปทางไหน ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถคันนี้มันก็คือนักแสดงในหนังแคมป์นองเลือดนี่หว่าทำให้พวกเขาได้เจอกับทีน่าและเคิร์ตซึ่งนั่นก็ทำเอาพวกของแม็กอึ้งกันเลยทีเดียวครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจากนั้นรถแวนก็ได้ขับผ่านไปเวลาผ่านไปเก้าสิบสองนาทีรถแวนคันเดิมก็ขับตรงเข้ามาพร้อมกับถามทางที่ไปแคมป์เหมือนรอบที่ผ่านมาคริสก็เลยบอกว่าขับไปทางนั้นเกอร์ตี้ก็คิดว่าพวกเรากำลังเป็นบ้าไปแล้วดันเคนก็บอกว่าพวกเราไม่ได้เป็นบ้าพร้อมกับจับเวลาในนาฬิกาเวลาก็ผ่านไปอีกเก้าสิบสองนาทีรถแวนคันเดิมก็ขับเข้ามาและก็เจอกับเหตุการณ์เดิมๆวนซ้ำไปซ้ำมาในรอบนี้พวกเขาเลยบอกว่าพวกเขารู้ทางพวกเขาเป็นพี่เลี้ยงแคมป์ทีน่าเธอก็เลยบอกว่าให้ขึ้นรถมาแล้วก็ไปพร้อมกันเลยเมื่อขึ้นรถมาแล้วแม็กก็ได้เจอกับอแมนดานักแสดงที่เป็นแม่ของเธอแม็กถึงกับน้ำตาแตกที่ได้พบกับแม่ของเธออีกครั้งจากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงที่แคมป์แล้วก็พบกับชายอีกคนที่มีชื่อว่าเบลคดันเคนก็เลยบอกว่าพวกเราเข้ามาอยู่ในหนังถ้าใครมีอะไรด้วยกันคนนั้นจะถูกฆาตกรที่มีชื่อว่าบิลลี่ฆ่าตายทุกคนวิกกี้ก็เลยบอกพวกเขาว่าเราต้องขโมยรถแล้วหนีออกไปจากที่นี่พวกเขาก็เลยเข้าไปยืมรถตู้แวนของเคิร์ตแต่เคิร์ตกลับโยนกุญแจเข้าไปข้างในป่าพวกเขาก็เลยต้องเข้าไปหากุญแจยกเว้นแม็กเธอเดินเข้าไปหาแมนด้าแล้วบอกกับเธอว่าเธอต้องอยู่ให้ห่างจากเคิร์ตห้ามมีอะไรกับเขาเด็ดขาดเซ็กอาจจะฆ่าเธอได้จากนั้นแม็กก็ได้ตามไปช่วยพวกเพื่อนๆหากุญแจข้างในป่าขณะที่หากันอยู่พวกเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับผู้หญิงที่มีชื่อว่ามิมี่เธอกำลังจะมีอะไรกันกับนักเดินป่าคนหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังจะนัวเนียกันเนี่ยฆาตกรที่มีชื่อว่าบิลลี่ก็โผล่มาในทันทีทั้งคู่ก็โดนบิลลี่จัดการให้พวกของแม็กที่แอบดูอยู่ก็ตกใจรีบพากันวิ่งหนีไปในทันทีแต่ดันเคนกลับบอกว่าฆาตกรไม่ทำอะไรพวกเราหรอกพวกเราไม่ใช่ส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้แถมยังบอกอีกว่าเลือดที่เห็นก็ไม่ใช่เลือดจริงๆมันอาจจะเป็นน้ำเชื่อมข้าวโพดเฉยๆก็ได้ดันเคนก็เลยแตะๆเลือดมาชิมดูปรากฏว่ามันเป็นเลือดของจริงฉะนั้นถ้าพวกเขาจะออกไปจากหนังเรื่องนี้ได้ต้องให้หนังดำเนินเรื่องต่อไปเหมือนปกติในตอนสุดท้ายจะมีผู้หญิงที่เหลือรอดอยู่คนเดียวเป็นคนจัดการกับบิลลี่เท่านั้นจากนั้นดันเคนก็โดนบิลลี่ขว้างมีดอีโต้ใส่เข้าเต็มๆพวกเขาก็ตกใจรีบเผ่นป่าราบกันเลยทีเดียวในขณะที่กำลังวิ่งหนีออกมาเหตุการณ์ก็วนซ้ำๆไปๆมาๆทำให้พวกเขาต้องอยู่ให้ถึงตอนหนังจบภาพก็ตัดมาที่พวกเขานั่งกันอยู่ข้างในบ้านกำลังปรึกษาหาวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ให้ได้ต่อจากนั้นตัวละครที่มีชื่อว่าพอลล่าก็โผล่มาซึ่งเธอก็คือคนที่จะจัดการกับบิลลี่ในตอนจบของหนังนั่นเองครับพวกเขาก็เลยวางแผนที่จะต้องอยู่กับพอลล่าให้ถึงตอนหนังจบโดยกันไม่ให้บิลลี่เข้ามาใกล้กับพวกเขาให้ได้แม็กก็เลยให้พวกเขาไปติดตามตัวละครพวกนั้นวิกกี้ตามพอลล่าและทีน่าสาวที่ชอบถอดเสื้อผ้าโชว์เกอร์ตี้ตามเบคคริสให้ตามเคิร์สส่วนแม็กเธอจะตามอแมนด้าหลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปเฝ้าแต่ละคนตัดภาพมาที่อแมนด้ากำลังเตรียมตัวที่จะมีอะไรกับเบคแต่แม็กเธอก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนไม่นานนักฆาตกรบิลลี่ก็โผล่มาในทันทีเกอร์ตี้เธอก็ได้กรี๊ดลั่นบ้านกันเลยทีเดียวเพราะว่าเธอได้ยินเสียงเพลงของบิลลี่ซึ่งนั่นก็หมายความว่า ทุกๆ ครั้งก่อนที่บิลลี่จะปรากฏตัว มันจะมีเสียงเพลงประกอบของหนังมาก่อน คล้ายๆกับเสียงเตือนนั่นเองครับ จากนั้นทุกคนก็วิ่งมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกอร์ตี้เธอก็ได้บอกว่าบิลลี่กำลังมา อแมนดาที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ได้เล่าตำนานของบิลลี่ให้กับพวกเขาได้ฟัง ภาพในหนังก็กลายเป็นสีดำย้อนกลับไปในตอนอดีตปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า บิลลี่โดนกลุ่มพวกหัวหน้าแคมป์แกล้งโยนประทัดใส่เข้าไปในห้องน้ำที่บิลลี่อยู่ เขาโดนประทัดแตกใส่ใบหน้าทำให้ใบหน้าของบิลลี่โดนแผดเผาในระดับ สาม บิลลี่เขาเก็บกดและเจ็บปวดมากๆ เขาก็ได้ทำหน้ากากขึ้นมาเพื่อปกปิดใบหน้า และในคืนนั้นเขาก็ได้เข้าไปแก้แค้นกับสิ่งที่เขาโดนมา บิลลี่ได้เข้าไปจัดการกับพวกหัวหน้าแคมป์ได้อย่างเลือดเย็น และนี่ก็คือตำนานของบิลลี่นั่นเองครับ ตัดภาพมาในตอนปัจจุบันเกอร์ตี้ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยเลือด จากตอนที่เธอย้อนไปในอดีต ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกของอแมนดาวิ่งหนีกระเจิงกันออกไปด้วยความตกใจ พอลล่ากับเคิร์ตก็วิ่งหนีขึ้นไปบนรถ ทั้งคู่ก็ขับรถหนีออกไปจากที่นี่ในทันที ระหว่างที่ขับออกไปดันเคนที่ยังไม่ตายก็วิ่งออกมาตัดหน้ารถก็ถูกชนเข้าเต็มๆดันเคนก็ตายในทันที พอลล่าก็ได้ขับรถพุ่งชนเสาทำให้เคิร์ตเนี่ยปลิวออกจากรถไปแล้วก็ตายในทันที ส่วนพอลล่าที่เหมือนจะรอดแต่สุดท้ายรถของเธอก็ระเบิดตุ้ม พอลล่าเธอก็ตายไปอีกคนเช่นกันครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าคนที่จะมาฆ่าบิลลี่ นั่นก็คือพอลล่าแต่เธอดันมาตายซะก่อน จากนั้นพวกเขาเลยมานั่งรวมตัวเพื่อที่จะวางแผนจะเอายังไงต่อไปกันดี แม็กก็ได้อธิบายให้พวกของแมนด้าฟังว่า นี่พวกเรากำลังอยู่ในหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่ฆาตกรบิลลี่กำลังมาตามล่าพวกเราอยู่ เราต้องจบหนังเรื่องนี้เพื่อออกไปให้ได้ พวกเขาต้องใช้หญิงที่ยังบริสุทธิ์อยู่เป็นคนฆ่าบิลลี่เท่านั้น ซึ่งนั่นมันก็มีแค่แม็กและอแมนดา แต่แม็กก็ไม่กล้าที่จะลงมือทำอแมนดาเลยอาสาที่จะเป็นคนทำมันเอง จากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มทำการวางแผนทำกับดักและอาวุธต่างๆ โดยงานนี้เขาจะใช้ทีน่าเป็นตัวล่อให้บิลลี่ออกมา เพราะว่าทีน่าเป็นผู้หญิงที่ชอบเปลือยโชว์ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว พวกเขาก็เริ่มลงมือในตอนกลางคืน อแมนดาเป็นคนเปิดเพลง ทีน่าก็เริ่มเต้นไปตามจังหวะพร้อมกับเริ่มถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้น จนบิลลี่ก็โผล่มา ทีน่าเธอก็กลัวมาก เธอก็เลยหันหลังวิ่งหนีกลับไป แต่ดันไปสะดุดเข้ากับเชือกที่ขึงเอาไว้ทำให้ทีน่าเนี่ยล้มลงไปใส่เข้ากับกับดักสัตว์ ทีน่าก็เลยซี้แงแก่ในทันทีครับ เมื่อบิลลี่เดินเข้ามาในบ้านได้แล้ว เบลคกับเกอร์ตี้ก็ได้ปล่อยกับดักชิ้นที่สอง บิลลี่ก็โดนเข้าไปเต็มๆ แต่เขาก็ไม่เป็นอะไร ในจังหวะนั้นเอง เบลคก็ได้สารภาพรักกับเกอร์ตี้ ก่อนที่เบลคจะลงไปหยิบอีโต้ที่อยู่ในมือของบิลลี่ บิลลี่ที่ยังไม่ตายก็ได้จัดการกับเบลคไปอีกคน จากนั้นพวกเขาก็ได้ยิงธนูไฟเพื่อสกัดบิลลี่เอาไว้ และก็พากันวิ่งหนีขึ้นไปที่ชั้นบน พวกเขาล่อบิลลี่ขึ้นมาได้ และก็ได้ใช้ถังน้ำมันที่ติดไว้ด้านบน เพื่อเผาบิลลี่ทั้งเป็น แต่เชือกก็ดันมาติดซะก่อน บิลลี่ก็เลยดันตู้ล้มลงมาใส่วิกกี้กับเกอร์ตี้ วิกกี้ก็ได้บอกให้แม็กรีบวิ่งหนีไป จากนั้นเธอก็ทำการดึงถังน้ำมันลงมาในทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้เกิดการระเบิดขึ้นมาอย่างรุนแรง แต่ทว่าฆาตกรบิลลี่ก็ยังไม่ตาย กระโดดลงไปแล้วก็ไล่ฆ่าพวกของแม็กต่อ พวกเขาทั้งสามก็พากันวิ่งหนีไป แล้วก็กระโดดลงไปในบ่อโคลน จังหวะนั้นเองก็กำลังจะถูกบิลลี่จัดการเข้าแล้ว แม็กก็เลยให้อแมนดาเธอเล่าย้อนความหลังอีกทีเพื่อย้อนภาพกลับไปในตอนอดีต พวกเขาก็จะไม่ได้โดนบิลลี่ฆ่า เมื่อพวกของแม็กย้อนอดีตมาได้ บิลลี่ก็ถูกรถของพวกหัวหน้าแคมป์ชนเข้าในปี หนึ่งเก้ ก้าเจ็ดห้า มีดอิโต้ในมือก็ได้หลุดออกแม็กก็ได้หยิบมันมาไม่นานนักบิลลี่ก็โผล่มาอีกครั้งแม็กก็เลยให้อแมนด้าเล่าต่อเพื่อย้อนเวลากลับไปยังเหตุการณ์ปัจจุบันพอกลับมาได้คริสก็โดนบิลลี่จัดการเข้าให้และอแมนด้าเธอก็ถูกบิลลี่พาตัวไปแม็กก็ได้พาคริสมาที่โบสถ์ร้างแห่งหนึ่งเธอให้คริสอยู่ที่นี่เพราะคริสร่างกายไม่ไหวแล้วส่วนเธอจะไปช่วยอแมนด้าที่ถูกบิลลี่เอาตัวไปเมื่อแม็กไปถึงเธอก็รีบช่วยอแมนด้าในทันทีแต่ทันใดนั้นเองบิลลี่ก็โผล่เข้ามาแทงแม็กเข้าไปเต็มๆอแมนด้าก็ได้แทงสวนไปใส่บิลลี่เพื่อช่วยแม็กจากนั้นทั้งสองก็พากันกลับมาที่โบสถ์ร้างทั้งสองก็คุยกันแม็กก็ได้บอกว่าเธอเองกำลังจะตายแล้วอแมนด้าเธอก็ได้บอกกับแม็กว่าเธอยังไม่ใช่ผู้หญิงคนสุดท้ายเพราะว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ใช่ครับอแมนด้าเธอจะเสียสละไปตายเองแล้วให้แม็กอยู่เป็นคนสุดท้ายเพื่อเป็นคนจัดการกับบิลลี่นั่นเองครับพอพูดเสร็จอแมนด้าก็เดินออกไปพร้อมกับเต้นและก็ถอดเสื้อผ้าออกบิลลี่ก็โผล่มาจัดการกับอแมนด้าในทันทีเมื่ออแมนด้าตายแล้วมันก็ถึงตาของแม็กที่ต้องออกไปจัดการกับบิลลี่ทั้งคู่ก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนสุดท้ายแล้วบิลลี่ก็โดนแม็กฟันเข้าไปที่หัวทำให้บิลลี่ตายไปในทันทีจากนั้นก็มีเครดิตหนังขึ้นมาแปลว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่แม็กกับคริสกำลังจูบกันอย่างเร่าร้อนทั้งคู่ก็วับหายเข้าไปในที่ไหนสักแห่งหนึ่งแม็กซ์ตื่นมาปรากฏว่าเธอมาอยู่ในโรงพยาบาลและพบว่าพวกเพื่อนๆของเธอยังไม่ตายทุกคนอยู่ในห้องเดียวกันหมดจู่ๆทุกคนก็ได้ยินเสียงเพลงของบิลลี่ขึ้นมาเลยออกไปดูที่ข้างนอกห้องและพบว่าหมอกับพยาบาลพวกเขากำลังจะมีอะไรด้วยกันจากนั้นบิลลี่ก็โผล่มาพร้อมกับชื่อหนังภาคต่อของแคมป์นองเลือดหนังก็ได้ตัดจบไปอย่างสวยงามรอติดตามภาคสองกันต่อได้เลยครับแต่ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่เช่นกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ